สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้เมนู ลาบปลาดุกนะจ๊ะ ปลาดุกก็ย่างแล้วสองตัวเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาทำการชำแหละกัน การจะชำแหละปลาดุกนี่จะต้องรอให้มันเย็นก่อนนะ เนื้อปลามันจะได้แข็ง แล้วเราจะได้ชำแหละอย่างง่ายๆ แล้วเราก็จะสับหยาบๆ จะไม่สับละเอียดนี่สูตรคุณแพทเองนะคะ จะสับหยาบๆให้มันมีชิ้นปลาบ้างแล้วเราก็จะมาทำลาบ เดี๋ยวขอเวลาชำแหละปลาก่อน เราก็ได้ปลาดุกสับหยาบๆเรียบร้อยแล้ว เป็นด้วยอย่างนี้ ในนี้เป็นเครื่องปรุง เครื่องเขาเรียกว่า เครื่องยะเครื่องลาบมันนะ ก็มีหอม มีใบมิ้นท์มีผักชี แพทมีแค่นี้แหละ ถ้าเรามีผักชีลาวผักชีอะไรเราก็ใส่ไปไอหอมใบเลื่อยนะ อันนี้แพทไม่มีแพทก็จะใส่เท่านี้ เดี๋ยวเราจะมาปรุงกันเลย ขยับกล้องหน่อยนะจ๊ะ กล้องฉันก็ไม่ค่อยผสมประกอบเท่าไหร่หรอกค่ะแพทจะชอบกินปลาดุกสับหยาบๆแบบยังเป็นชิ้นอยู่อะยังไม่เป็น แต่แล้วแต่สูตรใครสูตรมันเนาะบางคนเขาก็สับละเอียดเลย อย่างนั้นก็จิ้มข้าวเหนียวอร่อย แต่ว่าแล้วแต่ความชอบอีกแหละทำอาหารมันแล้วแต่คนชอบนะเขาเรียกว่าแล้วแต่แม่ครัวชอบอะไรก็ทำอย่างนั้น <laughs> เราก็ได้แล้วเรียบร้อยเดี๋ยวแล้วเราก็จะมาปรุงข้าวคั่ว ข้าวคั่วแพทก็ใช้ข้าวคั่วข้าวเหนียวคั่วกับข้าวเหนียวคั่วกับอะไรงาให้มันหอมๆแล้วก็มาปั่นรวมกัน แล้วก็เอาไปแช่ freezer ไว้ กินได้นานเป็นปีๆเลยไม่เหม็นหืนข้าวคั่วแพทเนี่ยแพทใช้เวลาคั่วใส่กระปุกไว้ แล้วก็เอาไปใส่ freezer ไว้ ใส่ตู้เย็นธรรมดาหืนนะ ต้อง freezer เท่านั้นถึงจะไม่เหม็นหืน แล้วก็เอามาใส่ข้าวคั่วเราก็จะคั่วหยาบๆปั่นหยาบๆไม่ได้ปั่นละเอียดเป็นผงมากเขาปั่นเป็นผงมากเป็นไอเนี่ยเป็น powder ไม่อร่อย ใส่ข้าวคั่วเยอะๆอร่อยใส่ไปหนึ่งช้อน แล้วก็คลุกน้ำปลาน้ำตาลมะนาวอะไรก็ว่ากันไป แต่เดี๋ยวนี้ขอเวลา mix ก่อนนี่แหละนี่เป็นลาบปลาดุกแบบสูตรคุณแพททำให้สามีกินสามีก็ชอบ ถ้าแพททำแบบสับละเอียดเป็นแยมนะสามีเขาไม่กิน เขาบอกว่ามันไม่ใช่เขาว่าอย่างนี้ <laughs> เขาชอบแบบว่าเป็นเนื้อเป็นเนื้อแบบเนี้ย เป็นเนื้อแบบ เป็นเนื้อเป็นก้อนๆอย่างเงี้ย แล้วก็เอามาลาบ เขาชอบแบบนี้ แพทก็จะใส่มะนาวนิดนึง มีน้ำมะนาว ถ้าใส่เยอะมันก็จะเละนะ มันจะเป็นน้ำ เราต้องใส่ให้มัน แต่ไม่เป็นไรหรอก ใส่เยอะๆ เพราะปลาเรามันเป็นก้อนอยู่แล้ว ไม่ได้สับไอ้นี่มาก ถ้าเราสับละเอียดมากใส่เลยมันก็จะเป็นแฉะๆ แล้วเราก็จะใส่น้ำปลา ขอชิมก่อน เพราะตัวปลาผักแพทหมักเครื่องมาเรียบร้อยแล้ว อร่อย แพทว่าเราไม่ต้องใส่อะไรแล้วแหละ เพราะว่าตัวปลาเนี่ยแพทหมักไอ ซอยซอส กับผงอะไรรสดีมาเรียบร้อยแล้ว มันก็มีรสชาติแล้ว เราก็ปรุงแค่ข้าวคั่วกับพริก ใส่มะนาวหมดนี่แหละข้าวคั่วกับพริกแล้วก็ น้ำมะนาวเฉยหกตก ไม่มีใครเห็นนะ เก็บเรียบร้อยบ้านแพทสะอาดเช็ดเรียบร้อยไม่ต้องห่วงเรื่องความสะอาด อร่อย แซ่บเปรี้ยวไปหน่อย เปรี้ยวไปนิดนึง ขอมะนาวหน่อยขอน้ำปลาหน่อยเปรี้ยวไปหน่อยเมื่อกี้เทซะหมดเลยเห็นมันเหลือน้อยเดียว เหลือน้อยเดียวขี้เกียจเก็บก็เทมันรวดเดียวเลย เดี๋ยวต้องใส่พริกนะ สามีเขา กินระดับไหน โอเคแล้ว ใส่พริกหน่อยก็ได้อะ พริกนี้ต้องพริกของเขา พริกของคุณสามีเขาอย่างนี้ พริกนี้มันไม่เผ็ดใส่เอาสีสันเฉยๆมีรสเผ็ดไม่ค่อยมีไม่มีรสเผ็ด เนี่ยพริกอะไรเขาเนี่ย ฝรั่งเนี่ยพริกแพทนี้เผ็ดๆอ่ะ แต่ใส่ไปไม่ได้ใส่ไปแล้วเขากินไม่ได้ โอเคแค่นี้ก็เรียบร้อยคลุกๆก็เสร็จมาเราไปกินกัน เริ่มกินกันเลยจ้ะ ถาดนี้ก็คือไข่เจียวปูนั่นเอง ซื้อเนื้อปูมาจากร้านเวียดนาม ดูรายการนี่ไหมที่เขาไปจ่ายเจ๊ไฝ ประตูผีไข่เจียวปู จานละพันป่ะ หรืออะไรเงี้ยแพทไม่รู้แต่ว่านึกอยากกินเราไม่ต้องทำเหมือนเจ๊ไฝก็ได้เราก็ซื้อเนื้อปูจากร้านเวียดนามร้านเวียดนามเขาจะมีเนื้อปูที่ขายแบบเนื้อปูล้วนๆที่แกะออกมาล้วนๆเลยนะแล้วก็มาเจียวใส่ไข่นี่ ถาดเบลเลอร์เลยไข่เจียวปู ทีเด็ดก็คือ ที่ทำไปเมื่อกี้ ลาบปลาดุกครับ ลาบปลาดุก มา แบ่งไว้ให้สามีแล้วที่เหลือเราก็กิน น้ำพริกตาแดง แล้วก็ผักนิดหน่อยแก้มกลุ่มกรุบกริบก่อนไปทำงานอลังการงานสร้างมากวันนี้ เราก็จะกินไข่เจียวปูก่อนแล้วกันนะจ๊ะ เจียวไหม้ไปหน่อย <laughs> ไหม้อยู่แถบหนึ่งนิดนึงไม่เป็นไร กินเป็นพิซซ่าเลย อร่อย เนื้อปูอยู่ข้างใน แต่เนื้อปูมันไม่ชิ้นใหญ่เหมือนของเขาหรอก ชิ้นมันเล็ก มันแช่แข็งมา แต่ก็อร่อย ซื้อเนื้อปูมา 300 บาท กับไข่ จานนี้ 350 ถาดนี้ 350 อลังการงานสร้าง กินข้าวก็ชอบกินด้วยมือเนาะ มันอร่อยดี ไข่เจียวปูต้องกินกับน้ำพริกตาแดง มันจะเข้ากัน ทั้งมือทั้งช้อน ช้อนก็ได้ มือก็ได้ น้ำพริกนี่เผ็ดมาก ทำไมเผ็ดอะไรประมาณนั้น เผ็ดจริง เผ็ดจัง เผ็ดชนิดว่ากินไม่ได้เลยอะ เผ็ดเกินไปหรือเปล่า <laughs> น้ำพริกอะ ไม่ไหว พริกแมงดา เผ็ดมาก กินปีนึงไม่รู้จะหมดเลย กินปีนึงไม่รู้จะหมดหรือเปล่า ไม่รู้เพราะเผ็ด มันกินเยอะไม่ได้ นี่มาตักไปชิ้นเดียวยังเผ็ดเลย กินน้ำตกกินลาบกันดีกว่า กินลาบปลาดุกกับไข่ แค่นั้นก็พอ ไม่งั้นเผ็ด อร่อยมาก คลิปไปเที่ยว LA ลงไม่หมดเลย เยอะมาก ทยอยลง มันต้องกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดถึงจะอร่อย ไข่เจียวปูเนี่ยนะ ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดราด กินแกล้ม ตอนนี้ล่อน้ำพริกไปสองคำเดียวนั่นแหละ เผ็ด วันนี้ KEVIN ไม่ได้ไปโรงเรียนอยู่บ้าน นอนเล่นโทรศัพท์อยู่ในห้องอะ นอนขี้เกียจ อร่อย ลาบปลาดุกอร่อย เปรี้ยวๆ ไม่เผ็ดมาก เดี๋ยววันงานปาร์ตี้จะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดต้องทำไม่เผ็ด ทำเผ็ดก็กินไม่ไหว กินไม่ได้ ทำเผ็ดมากแล้วกินไม่ไหว แสบกระเพาะ โอ้ย แก่แล้วนะมันกินอะไรยากเนาะ เผ็ดมากก็กินไม่ได้ เหมือนพิซซ่าเลยไหม อร่อย อร่อยลาบปลาดุก เปรี้ยวๆ แล้วก็ไม่เผ็ด แพทนี่จะกลายเป็นคนไม่กินเผ็ดอะ เมื่อก่อนกินเผ็ดเยอะมาก เดี๋ยวนี้กินไปกินมามันกินไม่ได้เองอะ ลิ้นร้อนเนี่ยแสบหมดเลยอะเวลากินเผ็ดอะ เอาที่ไม่ไหม้ออกมันขม ที่ทอดไม่ไหม้อะ มันมีไหม้อยู่หน่อย มันขม เดี๋ยวเอาไปกินที่ทำงานด้วย ไข่ เอาน้ำจิ้มราด น้ำจิ้มซีฟู้ดราด ผมว่ากินโดนที่ขมๆมัน กินโดนที่ไม่ไหม้มันขม โอ้ ทำกับข้าวกว่าจะได้กิน นั่งกิน 5 นาทีก็อิ่มละ ทำสักครึ่งชั่วโมง ชั่วโมง กว่าจะเก็บกว่าจะล้าง นี่เป็นอาหารเช้าแล้วเนี่ย ก่อนไปทำงาน เพื่อนๆคนที่ดูประจำเขาก็บอกว่า รู้แล้ว ชุดมาชุดดำนี่ก็รู้แล้วว่าชุดทำงาน ไข่เจียวแพทมันจะแห้งๆ เพราะอะไรรู้ไหม แพทไม่ได้ใส่น้ำมัน ทอดไข่เจียวไม่ใส่น้ำมัน แค่สเปรย์โคโคนัทนิดนึง ไม่ให้มันติดกระทะ แค่นั้นอะ อร่อยแซ่บเวอร์ ตอนนี้อิ่มแล้ว ลาบปลาดุกอร่อยมาก กินไม่หยุดเลย กินผัก พักนี้ไม่ได้กินผักเลย มีแค่ถั่วฝักยาวกับแตงกวา ผักอย่างอื่นไม่มีแล้ว เพราะว่า ผักหลังบ้านตายหมดแล้ว อากาศมันหนาว อร่อย ไปแล้วจ้ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ คลิปนี้อร่อย อร่อยมาก แต่ไม่ได้มากที่สุด <laughs> ถ้ามากที่สุดก็ส้มตำปลาร้า อร่อยสุดๆ ไปแล้วจ้ะ เจอกัน บ๊ายบาย